แต่ลอกหยดน้ำนี่ผมว่าชิมาโน่คุมฟู่ง่ายนะ หรอ แต่ว่าอันนี้ยังไม่เคยใช้ อาบูนี่เคยใช้ไม่ work
ก่อนผมก็ใช้
โอ้ย เฮ้ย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 
โดน
เฮ้ยโดนเหรอ เฮ้ยโดนเหรอ เฮ้ยโดนเหรอ
ทำไมสายวิ่งไปทาง
โดนไหม
มันดำไปโคตรลึกเลยเฮ้ยเอกโดนเฉย
ซ้ายอ่ะ โดน
โอ้โห ปลาจิบแล้วมุดลงไปตั้งลึกแล้วนะแต่ผมมันเห็นมันลอยไปแล้วไง
สายวิ่งอยู่
โคตรฟุกเลย ใช่ไหมเจ็ดดำไปตั้งลึกแล้วแต่มันเห็นมันดำไง ที่ยิงอย่างนี้ตามแล้วโดนที่ลอยเน้นๆไม่โดน
บอกแล้วถ้าพี่เอกรับคำท้านะ
ไปที่เดิม
โอ้ย สาย 60 ปอนด์หวานเจี๊ยบ
ไปให้มันไปที่เดิม
ปัญหาเลยคือไม่รู้ว่าโดนเต็มหรือเปล่าเพราะว่ายิงตามมันไปไง จะหลุดนะเว้ย จะหลุดเฮ้ย มันบอกไม่ได้เพราะว่าปลามันจีบเสร็จแล้วมันมุดไปอ่ะ
น้องไปนะ
เดินมาที่เดิมนี่
โอ้โห
ให้มันขึ้นมาน้ำตื้น
โคตรฟุกเลยดอกนี้บอกเลยโคตรฟุก จิบแล้วปลาว่ายลงไปตั้งลึกแล้ว ยิงตามหลังไปนะ
รีบลากไปนู้นมันจะเข้าได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดึงไปนู้น สองมันย้ำนี้สอง
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วจะเข้าตอหม้อ
เข้ายัง
ไม่จะไม่เข้าดึงไปนู้นถอยไปนู้นอย่าไป
ยังไม่เข้าใช่ไหม
เดี๋ยว มันจะสีตอหม้อ เข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าแล้ว เข้าแล้ว เรียบร้อยเข้าแล้ว
อยากค้ำให้แน่เลยเอาปืนปลายปืนค้ำ
เอา
โอ้ยไอ้นั่นมัน
อันตรายอันตราย ไปฝั่งโน้น มารอดแล้วครับ ปัญหาคือไม่รู้ว่าโดนเต็มหรือเปล่าเลยไม่ดึงแรงสายมันเล็กด้วย
หัว
ค้ำเลยค้ำปูนเลยเดี๋ยวกระชาก นั่นแหละเอาลงอีกเอาต่ำไว้ใช่ เห็นยัง ไม่โผล่ ไม่โผล่เดี๋ยวเอา เราไปกลางสะพานสักหน่อยไหม
สองใส่กางเกงในตัวเดียว
เดี๋ยวเรามีหน่วยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยขาดเหรอ
ไม่ขาดไม่ขาดมันย้อนกลับมา
ย้อนเหรอ อุ้ยเข้าตอหม้อขาดเรียบร้อย เบาเลย
โอ้ยขาดละ
บิดตอหม้อเรียบร้อยเลย
อ้าว
น่าจะ
โอ้ยกระแทกอะไรวะ
ถูตอหม้อ
ไม่เห็นโผล่นะ
กระแทกข้างล่าง
ใช่ โอ้โหนี่ขนาดค้ำแล้วนะขาดเลย
ขาดข้างล่างไม่ได้ขาดตรงปืน
ใช่
ไม่เห็น
โอ้โหเรียบร้อยเลยโคตรเสียดายเลยขาดไกลด้วย
โอ้ต้อมเอ้ย
สายทั้งไอ้นี่เลย
ดู
ไม่ต้องใช้60 ปอนด์
โอ้โหแต่มันปัญหาคือมันข้อดีคือมันยิงเฉียบไง
มันเฉียบแต่ข้อเสียมันคือตรงนี้มัน60 ปอนด์ใหม่ๆว่าไปใหญ่นี่60 ปอนด์กี่ปีแล้วล่ะ
โอ้โห ดู มีไซส์นะเนี่ย
ใช่
มีไซส์นะดึงแรงอยู่นะ
ใครยิงกินขึ้นมาได้แล้วมีลูกดอกกับสายมาด้วย
โอ้โหลอดไปฝั่งนู้นเรียบร้อยเลยฮะ
โอ้ยทั้งลูกดอกทั้งสายจะตายอะดิ
โคตรเสียดายเลยฮะ ยิงตามไปมันจิบแล้วนะจิบแล้ว ลงไปตั้งลึกอ่ะยิงตามไปโอ้โหเสียดายครับช็อตนี้
ทั้งหางทั้ง
ไม่น่าพลาดเลยมันลากไม่ขึ้นเลยครับผมเพราะว่าสายเราเล็กครับตอนแรก
ลูกดอก
ดึงไม่ได้เลยอะ
มันจะขึ้นฝั่งนู้นแล้ว ไม่เห็นหน้าปลาเลย ไม่เห็นเลย โอ้โห เรียบร้อย ไม่ทะลุยังไม่ทะลุเลยใช่ไหม มันน่าจะเกี่ยวตอหม้อข้างล่าง มันจะมีพวกเส้นลวดเส้นอะไรอะ ไปเลย เอาไหม